สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคเด้อค่ะ ค่ะ มองใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวดังเนาะค่ะ ทางช่องก็จะไปสืบเสาะหามาให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อน้อยดาวเรืองเนาะค่ะ เลขโครงสร้างของพ่อนี่ถือว่าแม่นยำเนาะค่ะ ผู้ใดจับแม่นเนาะค่ะ ลองมาจับเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาเบิ่งไปน้ำกันเนาะค่ะ ว่าพ่อสิเน้นตัวใดย้ำตัวใดเนาะค่ะ ไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
งวดทาซื้อก็ทาซื้อได้เลขก็ได้
อ่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
เป็นจังไดงวดที่แล้ว
โอ้งวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
เลขโค้งสั่งของพ่อหน่อยนี่ครับก็ถือว่ามาสามตัวคือเก่า
ค่ะแม่นค่ะ
อืม
หกเจ็ดแปดสองสามสี่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขจับคู่นะครับท่านผู้ชมครับพ่อหน่อยเพิ่นก็ย้ำอยู่ว่าให้ถ้าพ่อชอบตามที่พ่อหน่อยจับนี่ก็จับเอาตามในเลขโค้งสั่ง
แม่น
ค่ะ
อืม
มันเป็นมันมันมาออกมาออกตรงๆเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือว่ามันก็เป็นไปได้นั่นล่ะ
แมนครับอยู่ในชุด
แนว เฮาก็บ่แม่นเกจิเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็ไปตามสูตรเฮานั่นล่ะ
<laughs> อ่า
แต่ว่าเลขโครงสร้างก็แม่นยำเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่นยำ
แม่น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 
ค่ะ
อันเด่นเฮาก็เด่นกับศูนย์ล้านกับล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อืม
คือเด่นศูนย์นี่
อืม
บ่าวเฒ่าก็ถามพ่อหน่อยอยู่ว่าเอ้าพ่อคือเอาเด่นศูนย์คือบ่มีในเลขโครงสร้างพ่อว่างวดที่ผ่านมามันศูนย์บนศูนย์ล่าง
ค่ะ
ก็เลยจับมาเป็นเด่นศูนย์อีกงวด
<chuckles> ค่ะ
อืมเอางวดนี้พ่อ
วันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะของวันที่หนึ่ง
ครับนี่พ่อเขียนเขียนเนี่ยนะครับพ่อ
ผู้ใดตามพ่อน้อยบ่ผิดหวังเนาะค่ะ
อ่าครับ
อันผู้ใดจับ จับโครงสร้างถือคือใดโลดเนาะค่ะเนาะ
เลขโครงสร้างนี่มาสามสามตัวแทบสุกงวดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับถ้าพ่อชอบตามที่พ่อหน่อยจับนี่ก็จับเองเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
แม่นแม่นจั่งซี้บ่
แมนครับสฤษีสลาครับพ่อ
จ้ะ
มีสา
เมษาหกห้าเนาะ
หก ห้าค่ะ
หกห้าก็ได้พ่ออืมเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆ
อืม มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะพ่อน้อยเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ
<laughs> ครับ
ซุมตาก็ท่าเดะ
ค่ะ
คือบ่เห็นลง YouTube ว่าซั่น
อ่า
ค่ะ
ครับ
โทรมาแต่ไสล่ะมันมาแต่ร้อยเอ็ดว่าซั่น
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า
ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็สิหมานอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
หมานอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าก็หมานอยู่ก็
อืม
เอาทั้งห้าน้อยทั้งลาวนั่นล่ะคู่มือ
อ๋อ
ค่ะ โอ้
<laughs> พอลงทั้งอ่าฮานอยทั้งลาวมันบ่ครับ
<laughs> แม่นแม่น
โอ
อื้ ม
เลขห้าน้อยนี่มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้
ครับ
อืม
อืม
บ่คือเลขรัฐบาลเฮารัฐบาลเฮามันโดนอันนั้นมันถูกเรียกว่าได้ใจเรียกว่าถูกรอบหนึ่งกับรอบสองจังซี่นะ
อืม อ่า
ค่ะ
รอบสามรอบพิเศษรอบปกติ
มีมีหลายรอบเนาะพ่อ
มีหลายรอบ
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็
พ่อจับสามตัวกับสองตัวให้นำเลยเด้อพ่ออันนี้เอาเลขโครงสร้างก่อนเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับเลขโครงสร้าง
นี่ครับท่านผู้ชมเลขโครงสร้างของพ่อน้อยดาวเรืองงวดที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกบ่พ่อ
แม่น
งวดนี้โอ
ค่ะ
้
ก็งามดีเนาะ
อ่า
แต่ว่าเล่งเห็นตัวหนึ่งอะเด้อค่ะพ่อเล่งฮอดสามตัวสาธุแม่เข้าได้แม่งวดนี่เข้าให้ได้แม่
นี่ครับ อ่า เนาะมา
อืม
มาอีกแล้วงวดนี้สามตัวผมก็มักได้อยู่ในในสูตรโครงสร้างเนี่ย
ค่ะ มาแล้ว
อืม
มาแล้วเห็นแล้ว
เอาให้พ่อน้อยเพิ่นจับสามตัวสองตัวให้นำเพิ่นก็ย้ำอยู่เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับนี่ให้จับเอาในเลขโครงสร้างจับไปนำเลยครับบ่ผิดหวังอืมเอาสองตัวจังมาเบิ่งนำกันสองตัวสามตัวโอ
ค่ะ ค่ะ เอา ค่ะ อืม
้อืม
เลขสองตัวเฮาซุมตัว
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้เลขห้าได้นี่เด้อ
ครับ
ค่ะ
เบิ่งก่อนเดินมาดู
อืม เด่นหามันบ่พ่อ
เดี๋ยวพอเพิ่นสิเขียนให้ว่าวิ่งตัวใด
งวดนี้บ่
ค่ะ
อืมนะ
อ๋อ
พอเพิ่นเด่นให้แล้ว
ค่ะ
สำหรับสายมักออกกำลังกาย
อืม
อ่าสายลูดสายมักเมื่อย
หลายโลดติ
ค่ะ
<laughs> อ่าเพิ่น
<chuckles>
ผู้เพิ่นมักอ่าเลขตัวเดียวเพิ่นเอาไปรูดเอาอืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่ามันสิมาดูแท้ตัวนี้
<laughs>
ค่ะ
โอ้
ค่ะ ศูนย์สี่
อืมพอเพิ่นจะจับคู่ให้นำเด้อครับพี่น้องแต่ว่าพอเพิ่นก็ย้ำมาส่วนมากจะมาในเลขโครงสร้างอ่าเลขจับคู่นี่ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ใส่ใส่ละสามตัว
สามตัวเขียนเส้นนี้ก็ได้พ่อเขียนอ่าเส้นนี่แหละ
ใส่เทิงนี่เนาะ
ค่ะ
สามตัวอ่าตัวน้อยๆนี่ก็ได้พ่อเออมันจะได้อืม
ศูนย์
อืม
ห้าอ๋อเก้าศูนย์ห้า
อ่าพ่อ
เก้าศูนย์ห้า
ครับ อืม จากหางพอสองหางบ่
สองหางล่ะ
อ่าสองหาง
ค่ะ
ว่าลงไว้อย่างนี้แต่ว่าลงไว้อย่างนี้มัน
ครับ
สามหาง
ครับ จะสามหางก็เขียนไว้เลยพออืม
พ่อมักตัวใดพ่อจับเลย
อ่านั่นแหละ
เพื่อว่าท่านผู้ชมเพิ่นสิได้โชคได้หมานนำเนาะค่ะผู้จับบ่ได้เนาะค่ะบางเทื่อมันก็อาจจะเข้า
อืม วันนี้ได้อาจจะมาตัวพ่อน้อยเพิ่นจับให้ก็ได้งวดเนี่ย อืม
อืม ห้าแปดสี่
อืม
ตัวนี้ก็ข้าเจ้าก็กลับเขาก็ได้เนาะ
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่นเรียนสามหางหรือว่าหกกลับจั่งซี้ก็ได้คือเก่า
ครับ
ค่ะ
อืม
เอา
มีบ่มีอีกหางบ่พ่อแค่สองหางนี่บ่
มานี่ สองหางล่ะ
สองหาง
แต่ว่าลงไว้อยู่ในนี่มันสามหางพุ่นล่ะ
ค่ะ
บ่พ่อ
ตัวใต้นี่
ตัวไตนี่สี่ห้า
อืม
โอ้สี่
หกนี่บ่
อืมอืมอืมสี่ห้า
ห้าหก
อืม
หก
ค่ะ
ครับ อืม
เอาก่อน
เอา
มันมันวันที่หนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ครับ ครับ พ่อน้อยดาวเรืองได้อครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขโค้งสร้างครับ เลขโค้งสร้างของพ่อนี่จะมีหกตัวด้วยครับผม แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหก ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะขีดเส้นใต้นี่ให้ครับจะได้ชัดเจน
ค่ะ
สามตัว เด่นตัวใดพ่อ เด่นคู่ใด
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของพ่อน้อยดาวเรืองเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะโครงสร้างก็มีแปดเก้าศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็สี่ห้าหกเนาะค่ะพ่อก็จับคู่ให้เนาะค่ะ สามตัวเนาะค่ะก็มีเก้าศูนย์ห้า ห้าแปดสี่เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ เลขสองหางเนาะค่ะก็มีแปดห้าศูนย์สี่แล้วก็เก้าห้าแปดหกเนาะค่ะเน้นที่เก้าห้าเนาะค่ะแล้วก็เลข วิ่งเนาะค่ะที่หกกับศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเขาสรุปกับบว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะสุขๆมันๆสุขๆสุขคนเนาะค่ะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ